สวัสดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องว่าสุขทุกคนเด้อ วันนี้มีทีมงานมาทำหน้าเนาะแต่ว่าเพิ่น มาอันนั้น แต่ <laughs> เพิ่นมาแต่โรงแรมเนาะ โรงแรมหาดาวทีมงานไปอยู่โรงแรมหาดาว <laughs>
น่ารักจัง ไว้แต่
หลังจากมาแต่โรงแรมแล้ว
ไว้
มาแต่โรงแรมหาดาวก็มาดำหน้ารับจ้าง
หนูมีเงินซื้อเขา เอาไปเส่าของมาแล้ว
ขายเขาเศร้าหอ
ทีมงานทำมา ดำหน้ารับจ้างเนาะมื้อนี้
มื้อนี้
<laughs> ได้ยินข่าวว่าเอาอันนั้น
พาผู้บ่าวมาหาบ๊อบบี้พาผู้บ่าวเวียงจันทน์มาหาบ๊อบบี้มาเบิ่งแม่นี่
โอ้พาผู้ว่ามาหาบ่ปีเนาะ ไปเบิ่งผู้ว่าบ่ปีกันเนาะ
แม่
ไป
บ๊อบบี้ผู้บ่าวมาหาไอ้พี่ไม่ซื้อกล่องไงที่หา
เบาๆละ สบายดี
ไอ้บ๊อบบี้มาสัมผัสผู้บ่าว
มื้อนี้มา
อันนี้
รับจ้างดำนา
สวัสดีเด้อเพิ่นเนาะมื้อนี้
ว่าเพิ่นมาจากไสบ๊อบบี้ก็ถามมันที่หา
อิหยัง
บ่าวเตยย่อย
โอ้ยเนาะดำ
เตยโยยสองล้อเซียวลาวเนาะ
สองล้อเที่ยงลาว
มาดำนา
มาดำนาใส่บ่ปี
โอ้
บ่เคยดำนาจากเทื่อขี่รถมาแต่เบียงบ่ได้มาดำนาซวยนี่
เราบอก เราอยู่เวียงเนาะ
ใส่เบิ่งหน้าหน้าคนบ่เคยดำ
เออ
ว้าโอเคโอเคสะได้ผ่าน
ก็โอเคอยู่
ได้
ผ่านผ่าน
เนาะ
อยู่แม่นบ่คือเข้า
ได้ได้ได้
ที่ล้มๆก็ยาอยู่แม่นบ่
แมนครั้ง
แมน
เริ่มในมือละเริ่มในมือละทำอิฐก็ธรรมดาอยู่หลังๆมาก็เริ่มในละ
แรก อ่า
ครั้งแรกเนาะ
มือครั้งแรกคือว่าโอเคงามแล้วซำนี้
ได้อยู่แม่นบ่
แมนแหละอยู่ผ่านผ่าน
ได้อยู่ เอามาสัมภาษณ์ทีมงานก่อนเป็นยังไง ขี่ให้
เหนื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย
ขี่บ่สีพี่น้องเอ้ยเอาสิสู่เซ็ตเอา
ขี่
อันนี้หันเอายังมาเอาแนวเซ็ตเอาแนวสีตูดอาบน้ำพี่น้องคนมาแสอ่างคนแสอ่างมาเป็น
สาว อาเพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้าสีตูดน้ำสีตูดมันแห้งอันนี้เพิ่นก็เอาสิที่สุเสร็จแปะแปะเอาอะไรกันลงอ่างนะมาดิ
แต่ก็ต้องอ้างน้ำ
ไปเซ็ตจนตูดบาดจะสิว่า
ลงแก่นะ
แป๊ะแป๊ะเอา
เอาหลักฐานมาเบิ่งแม่นบาทดีๆบ่
ไปเบิ่งนะ อยู่ห้องแรม
ได้ยินข่าวว่าน้ำฮ้อนช่วยนะ
นี่นาแรงเวิร์ด
แม่นบ่
ไผใส่ได้ยินข่าวว่าเอาผ้าเช็ดตีนเช็ดหน้าหั้นนะ
นั่นเลยอ๋อ ขออนุญาตเพิ่นเอามาลวกแบคทีเรียเพิ่น
อันนี้นี่ น้ำฮ้อนก็เอาช่วยนะผาชติ
นี่หันเอาซ้ายสีตูดอาบน้ำ ไม่ไปเชื่อใจมึง
บ่
หลังจากอันนี้ก็มาดำหน้าดำจ้า
สร้างประวัติศาสตร์อันนี้เนาะเอายางฉีดตัวเนี่ยยางฉีดตัวซ้ายประมาณนี้นะเพิ่นสิอาบได้เพิ่นว่าเพิ่นยืนอาบเพิ่นสิยืนอาบจะได้จังซี่ขออนุญาตเพิ่นนั่งอาบจังซี่ เข้าไปวันโซสวนมันนี้ก็จี๊ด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 
บูดีคนอื่นเก่งพี่น้องเบิ่งหน้าเอาเลยดิ
แต่เราเจ้าอากะเอาทิชชู่แปะแปะกดในลงอาบน้ำ
โอ
โอ้แม่นไอ้ซุก
้ เป็นคนคัก
ในกระดมไป
น้องอาบน้ำจะได้
อมน้ำไปอมน้ำมานะเนาะ
คอยตอนอันนั้นผู้ตอนสิเมื่อผู้เขาจังเขาไปอันนั้น
เข้าไปอีกยัง
เขาไปทำธุระ
เออม่วนม่วนพี่น้องวันนี้คนล้ำหน้ามาสวยหลายคนเนาะ
ไปจะคือต่อสู้ ไอ้เปล่าวะ
เอาอีหยัง
หลายคนแล้วนะได้ให้
บ่มีหยัง
เออกับปั่นเล่านี่เอาเรื่อง
ตามให้
ได
เราเนี่ยเอาเรื่องแต่คนอื่นหลาย
้ ซี่ให้เลยพี่น้องสามารถ
มันเพอเพกไปเบิดเลย
ไป
เพอร์เฟกต์ไปเบิร์ด
เพกจักได้ไปเขาได้เด้อ
เขาเลยเขาไว้น้ำไผ่เดี๋ยวนี้
เคยเข้าไปเทื่อนึงในโรงแรมตัวนั้นนะ
ข้อยก็เคยเข้าไปเทื่อนึงแต่ว่าข้อยก็บ่ได้งูบ่ได้จะคืออื่นเนาะซาปูดอกเอาผ้าเช็ดตีนเช็ดน่ะ <laughs> ด่าเกิน
ไปครับบ๊อบบี้เนาะบ๊อบบี้เนาะ อันนี้ก็ไม่กระจ้าเกินนี่
ข่อยบ่ได้จ้าพี่น้องข่อยบ่ฮู้ได้สมันใหม่ได้เพศเสตีนหั่น
บ่เคยเข้าเนาะ บ่ผิดเนาะคนบ่ฮู้แม่นบ่ผิด
มันอยู่ในอ่างนะข่อยก็ได้ไปจับมาเสร็จนะมันนี่น้ำฮ้อนข่อยก็ปั๊บบ่เป็นแค่ถามไอ้ซุกแล้วก็บ่ตอบ
บ่ตอบอีก
มันนี่ข่อยก็พาออกไปกินข้าวแห้งก็ได้อื้อฮ้อนก็อาบเลยนะสิมาถาอยู่นี่
เห็นบ่รู้กันจนอันนี้เบิดบ่
ยี่หัวตดแตก
อย่า เป็นแบคทีเรียหายเบิดว่า
ตายเบิร์ด
หายเบิด
ไปอยู่จักคืนนี่
เรื่องนี้เราเท่าไหร่ก็คือสิม่วนอยู่คือเก่าเรื่องนี้
ส องคืนเนาะไปอยู่
เราย่ำไรกับมวนเราย่ำไรกับอยู่คว้าย่ำนั้นเอาซ้ายสีตูดมาอาบน้ำเฮ้ยมันคิดได้จึงได้
ว่าสติ
มีแต่ผู้พิมพ์วีรกรรมไว้ไป
เอาซ้ายสีตูด
ให้โลกมันจำไปเลยมันจะเดียว
พักบัวกับมีนะพักบัวกับมียังบ่มีปัญญาเปิดเอานะ
เอียงก็สิรักเอียงเข้ามาอ่ะ อีตีมันสิ
เอาไรเป่าผม
นะ
ยังไอ้ซุกป้าละว่าให้เล่นแนวหมอนผมจากไหนก็มาหมวนไล่เป่าผมบ่มัน ได้อีตีดเลยแต่ว่านิวอยู่เพื่อนกูเนี่ยเอาสีกองนะ
ไม่เอาเข้าปากน้ำมาจาก
มันก็อาบได้บ่ได้แล้วไอ้จ้อย
บ้วนปากในบ้วนปากในนิ้วจ้า
ออกเลยเนาะ
สร้างไอ้ซุก ดีมึงก็อาบน้ำไป กูไม่ได้แช่อ่างมึงอาบที่ไหนจ้ะเนี่ยสีก้อนนึงเด้อ
คือไก่มันขนาดเนาะ
อ้าว
คอยก็ถือธรรมดาอีกแล้วค่ะ
อักซุกบ่มีประวัติเอียงบ่ซะซุก
ไอ้จุ๊บก็ถือธรรมดาอีกแล้วเขาก็บ่ได้
ว่าขอยหูเบิร์ดในห้องแฮะ
เป็นตะหัวหมองไหนแล้วมันก็บ่ได้เป็นตะหัวเนาะมันเอาหัว
ก็เป็นตะหัวอันนะเฮ้ย
เออนะเป็นตาหัวได้
พักบัวบ่มีแต่ยังใช้เด้อเนาะ
แต่ก็ต้องขอบใจสองสาวเขาเจ้าที่เขาเจ้าขายกันเอง
อันนี้ กูว่าสุดเศร้าคบกันซะตีบอา
เศร้าบ่ได้นะติ
มันสิคล้ายกันปานนี้นะ
เออให้แจ็คแซนเนี่ยสาว
เศร้าคบกันซะ
ด้วยระบอกเงื่อนนะนะ
เออไหวแล้วบ่
นี่นะ ขายหมูขายผัวอีหยานี่สิไปคบมันเด้อ
บ่คายเนาะบ่ข่อยบ่ได้เสร็จกดนกอ่ะป้าตัวเองเบาเอง
นี่นะเพิ่นเผยเพิ่นเองก็เนี่ย
เฮ้ยยังข่อย
เจ้าเอาเอง
ว่าพักไว้แห้งอยู่บ่
จะว่าเอง บ่แม่นจะว่าพักบัวแห้งกับเรา
บ่ได้สีตัวเองว่าเอาสิสู่เสร็จเอาแล้วก็ลงไป
เองนะ แต่ว่าแบบน้ำผสมขี้อ่ะวะ
อันนั้นเด้อจ้ะ
ไอ้ก็หมดแต่ก็ โมแม่นดอกพี่น้องคอยหันบริสีดกระเทศแต่ว่าพวกคอยอาบน้ำเดี๋ยววันไหนกำลังสิออกมือ
มาที่สู้หาการร่องน้ำกันได้บ่
แม่นสิบ่
เอา
ตอนนั้นจะเข้าไปเฮ็ดหยัง
เขาไปถ่ายก่อนเพื่อนั่นสิสี
ไปถ่ายเลยเฮ็ดจังได
เจ็ดตูด
เต้นตัวได้จะได้บัดนี้แต่ก็ต้องแซ่นะ
ลงอ่างละ
ก็ต้องแซน
โตกูว่าชุบเอ้ยอาบองเดียวกันเรื่อย
อีอามันก็บ่บอกนะเฮ้ย
ก็ มาแซ่ตอนเนาะ
อีชิโร่มันกระทำหัวชิสุบอกมึงเอาไปใส่กูยำยำแล้วก็คือ เข้าปากไว้
ดี ม่วนว่าได้ไปอยู่ค่ะ
ม่วนเลย
ดำหน้ากับอันนี้ผู้ใดม่วน
น้ำหน้าเลยม่วน ม่วนดอก
ดีทายกันดีเนาะ
ไอ้ซุกเบาเลยอยู่เรื่องใต้แตกตาก
อีหยัง
หน้าสิขึ้นอยู่ว่าได้หน้าพวกเพิ่น
พวกเจ้าขายกันเองเด้อผมบ่ได้
พวกสะอาดกับสตินี่คล้ายกันเอง
ผมบ่ได้เริ่มเด้อพวกเจ้าได้เป็นคนเริ่มเอง
เมื่อใดเงินไปเอ็นอินเด้ โอ้ยสิขายยังเรื่องธรรมดา
มาดำหน้ารับจ้างเพื่อไปนอนโรงแรมหาดาวอีกเนาะ
ช่วยค่ะ
นะ อย่างน้อยกัน จำไว้ในชีวิตว่าเคยว่าใส่สายสิญจน์ตูดอาบน้ำเบิดเท่านั้นล่ะ
เบาอีเดียป้านบ่มุ้ยขายกันเจ้าหั่นแหละขาย
มันอยู่ มันอยู่ออกจากมันอยู่
เจ้านานผู้ที่ไปทานสื่ออยู่หันอะไรเกษตรก็มีบ่เดี๋ยวมาใส่คืออัน แต่กันบ่ซุกมาล่อ
แน่ดีว่าตี
เออมันแห้งดี
ตี
น้ำอยู่โรงแรมมันคือแห้งว่ะ
แต่ว่าตำรวจป่านั่นคือแบบ ตีปูนทำแบบว่า
บ่
ตีเนาะ
จ้าวากาสิจะพี่จะกดว่า คนบีป้องได้แห้งแห้ง
กูนี่ก็บีว่าก็นึกตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด คอย
กดมันคือสิเพ้อ
แถบกดเนาะเนาะ
นั่นน่ะ
บอกเขาปรับปรุงใหม่เด้อเขียนใส่ในใบอ่ะนะสายสีตูดจะแห้งโพดว่าสิ บอกโรงแรมนะ
พ่อบอกเหลืองแล้ว
บัดอยู่เฮือนเฮามันคือบ่แห้งเนาะ
บอกเหลืองแห้งมาจุ
เป็น
เอามันเป็นน้ำระบบนะเขาใส่ปั๊มนะ
เบาเหลืองหน้า
แนวซ้ายแนวหกทรงแห้งนะ
เออ โอ้ <laughs> ตาเบิ่งผลงานจะไปอยู่กรุงเทพนำกันนี่สิเป็นจังไดเด้เนาะ
บ่ขยานแบบวุ่นว่าอีหยัง้
โอ้ยอยากกินเป๊ปซี่เด นานมาก
โอ้ยแบบสีไว้ได้ถอน
โอ้ยแป๊บสิมาแล้วน้องอัน
ดูแล้ว
ก็ค่าอันนี้
แขกจนเขาสิขึ้นละ แบบนี้ก็บ่มาให้กิน ไอ้กันสีนะ
บอกว่าแต่ เห็นหน้าตาซื่อๆแต่ที่ไรนะก็ มิ้นไข่
ขี่มิ้นว่า
นั่นแหละเป็นชั่วโมงเนาะมาถึงนี่เลย
แล้วคือบ่อัดประตูไว้คืนซะ
ตัดอยู่บนว่าเขาที่นั่นก็เขามันเจ้าจะชื่อว่าเมื่อกี้ก็ถือว่าตัวมันจะจุกว่า
เอาจอกให้มันยิน โอ้หมอนี่ หมู่มาดำหน้าซอยยังบ่เอาหยัง
ก่อนคุณในด้านอัน
ซื้อเป๊ปซี่
ไปมาก่อน้
โอ
มาให้แขกเนาะมื้อนี้
อันก่อนคุณในมือเปื้อน
ได้เดี๋ยวถาก่อน
ใส่ได้ซ้าอันมา
อาก่อนใจเย็นอาใจเย็น
มาอีจิบอนมาเร็วๆเร็วๆ
ดำหน้าหัน
มืดเหรอเรื่องเรา
เบิดแล้ว
อ้าวมืดหน่อยเลยวะ เดินหน้าไป
พวกดำหน้าบ่เมื่อยนี่เนาะ
กลับมา
เบาแล้วก็ดำหน้า
เรื่องไอ้ชุกนะแต่มันเป็นความลับ
เบามาโดดนะ
อ่ะไอ้ชุกนอนเพื่อแตกก็เปิดเอง บ้านสิบ้าเดี๋ยวจ้อยจะเคยมานอนเปิดเองอยู่บ้านเหือเต็มเสือมันบ่แม่จักลีเดี๋ยวจ้อยเอาผู้สาวมานอนน้ำ
สาวอีไซได้มีแต่ยาเนี่ยเสียหากู
โอ้ยแต่ว่าเหือกูไอ้ชุกมันต้องมาขายข่อย
คืนหนาสติกับแซดหาซุกซุกไปดินหมออ่างเป็นวะ
สำคัญตัวเอง เจ้าขึ้นมาแต่เพิ่งข่อยว่าจะไปสู้ๆคนละทามสู้
แม่นบ่ แม่นสบ่แม่นจะทักหาแนวอื่นมาจาก
มันจะกินมือโนโต้กันแน่นอน ไอ้ชุกก็สติไปกินมิโนโต้กัน แต่บ้าหัก
ที่ว่า เจ้าอันนี้เงี้ยมันคือ
นิวมาพี่นิว
บ่ายสองนี่แซดมาไอ้ซุกไอ้ซุกประตูมันเปิดได้วะนี่เพิ่นว่า
เขาสิเปิดไปหาเจ้าวะ บอกกับไอ้ซูเขาก็นอนข้างๆอีตีเซตหาจะเพื่อหยัง
เอาเดี๋ยวมึงแซดหากูเองนังสา
คอยซีแซตหาแบบอยากให้จะมาหาให้หยังคอยแซตถามสื่อว่าประตูมันเปิดได้บ่ เปิดจ้า
แน่บอกบ่ออกไม่บอกว่าเงียบเว้ย
กูบอกแล้วมึงเหรอความอะไรเงี้ยเอา จะนอนของงับคลิปเด็ดมากแล้วคลิปก็อีเด็ดตีไม่มีประสบการณ์ใหม่ๆเห็นปะนอนเปิดเออยู่ว่าเฮือเต็มบนเนาะเสื้อนะขอไปแตก เอเย็นจนแข็ง พ่อซุกมันก็คือหรอ
อืม
ตักตาเฮานะความลับตัวนี้
จะเฮ็ดจังไดเนาะคนบ่เห็นนำสิเล่าไปมันเสื่อนะ เพิ่นน่ะคิดไปเอง
นี่คือกันอีกแล้วนี่คือกันอีกแล้วเจ้าก็จินตนาการพวกคนเอาอาบน้ำบ่เอาอันนั้น
อันมัก ไผเอาบักโอน
บ่ได้สีตูดบ่เจ้าก็จินตนาการไปหมด
อีแม่
ว่าแล้วจะว่าตัวเองเอา
คอยเบ้าชื่อว่าบ่ได้สี
อีแม่แม่ยังบ่ได้เข้ามาบ่
ว่า
บ่ได้ฉีดตัว
ตามกูนะ
ฉันก็กินมุกกี่ดังเลย
นี่ว่าเสือยังถูกน้ำแข็งไว้ ผมมีเสือถูกน้ำแข็งกัน
อ้าว
เอาว่าเสือกูเข้าขาว มาหญิงน้ำมากินกูกิน
ว่าอะไรคอแห้งแล้วเนาะ
น้ำบ่
บ่น้ำมันเป็น
เสือคอยเป็นยัง
เออนะกำลังใส่มาว่าติ
สลิปกูนี่อ่านสลิปกูนี่เอา ยางยิ่งยากเดี๋ยว
สวัสดีเปล่าเรื่องสวัสดีปี อย่าบอกนะไอ้ตุ้งอย่าบอก
<laughs> จะดีเพิ่นได้อีหยัง
มันคิดว่าเองยาสะอาดก็สาตีเพิ่นทึบสุดไปสุดเดียวพี่น้อง
โอ้ยเขาไม่ได้ซื้อสุดเดียวเลยสะอาดซื้อสุดเดียว
เพิ่นถือ
เบิดมือเบิดมือ ไปอยู่จักคืนถือสูตรเดียว
เพิ่นว่ามันถือสุดไปสุดเดียวสลิปบ่ได้ซักเพิ่นน่ะ
ป้าสิ
อ้าวบัดไปลอยน้ำดิสัส
เพิ่นก็ปีนไปปีนมา
ตอนไปลอยน้ำที่ซื้อใหม่
กบสองมือสองคืนนี่เพิ่นว่า
ตอนไปร้อยน้ำไปซื้อใหม่
2-3 แสน
มาเพิ่นว่าปีนเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่เบิดเบื้องปีนเดี๋ยวมันเอาทั้งกลางมาดิ
วัดเมืองปีหนึ่งเอาทั้งขาเป็นเอว
เอ็ดคือบักนิ้วอีกแล้วเนาะ <laughs> บักนิ้วคือกัน
สั่งแน่นอนว่านอกเขาในเมืองแนวนี้
<laughs> บักนิ้วเอาคาเฮ็ดเอวได้บักนิ้ว
บอกสู้มันมีประสบการณ์ทุเรศน่ารังเกียจอะดิ
ว่ามึงขนาดนักเกียรติอยู่
บอกเลยว่า สลิปบริษัทแบบนี้เนาะ
นิวมามา
เอาท่านไปซื้อมากินก่อน ตอนไปลงพระซื้อใหม่
เอาเป็นกันยอม
ว่าจ้ามึงหลอก
เป็นกัน เอาก็ยอมมา
โอ้คุณบ่ได้เป็นเด้อพี่น้องข่อยก็ซื้อใหม่อยู่เสือกก็ไปเบิ่งดู
บ่เจ้า
ซื้อกลับไปเบิ่งรถดิ
ครับถูกแบบนี้
วันนั้นมันกูกระสะไปเบิ่งในคลิป
โอ้ กูเถาะกับอีอาก็อีตีบได้กู ใช่ไหม กูเถาะก็มัน
มีบ่คือบางคนเนาะเลิฟยู
อยู่เทิงหาอัน
อีต้องมึงหันมันคือหัน
ไปก็ได้เนาะ
มันคือหัน
เออ
ยายเริ่มเบาเลยเว้ย บอกไม้ถึงว่าเราหักกัน หักกันดีเนาะน้ำกันนะ
จักไอ้คำสีเห็นดิ
จ้ากูก็ไม่เคยเห็น เอหออันที่เพื่อน
เออ
เรื่องเสียงวัดหวาน
ย่านกล้ากูตายนะมื้อนี้หาบักซุกอีอามาลำนะ
โอ้มันงามจนภาษาแกนเหาะเลย
<laughs>
กูเปิด 30ได้เหมือนนะ
แต่ เอาว่าชุบมันนี่ต้องรอด
บ่ได้ก็ได้เพื่อสิว่าอีหยัง
ไปลองใหม่ไป ลองใหม่จะคือ
ไปบ่
ก็ลองเบิ่งกระตุกของนะ คือว่า
ตอนสิไปกรุงเทพนี่ก็เสียจังไรอีตีบก็กูเคยไปครั้งแรกเนาะตีบกูอยากงุ้มหน้างุ้มหลัง
กูไปกูก็บ่แม่นสิไปเที่ยวแต่ว่ากูไปแต่ละเทื่อก็ไปอยู่แต่ละเบาะเนี่ย
<laughs> อ้าวก็ยังมาเนาะตีบ
แค่
กูก็บ่เคยไปเที่ยวคือกันโด
มองจ้ำบอกจ้ำบัดก็ยังว่าเจ้ายังเคยไปเหยียบประเทศไทยเขาบ่เคยเหยียบ
จำอยู่ก๊กป้า
นะ
ก็อย่างลงมา
<laughs> จำบัดแต่ก็เขาออกมาคือเนาะ
กูแหงกากไปสัมผัสก็มาเขาถามเอียงอยู่นี่แล้วเขาก็กูเขาไม่ได้ถามเอียงได้แหละมันว่า เอาเราก็เอิญกลับไปเห็นเด้ดังอยู่น่ะ
อืม
นางทิพย์จันทร์พันพีราไลเดี๋ยวพิมพ์พีราไลอีก
ของข่อยหามาถามแล้วสิไปเฮ็ดเวียกบ่สิไปเฮ็ดงานบ่สิไปเฮ็ดจังใด
พอจะสู้
เขาบ่ได้ถามกูได้
เออได้ ไปพ่อแม่เอาเฮ็ดบัตรแต่ยังน้อยเด้เขาก็ถามเบิด
เอิ้นบ่กี่
ข่อยถามเขาถามแต่ว่าเคยเฮ็ดบัตรสปอร์ตบ่บ่
เออก็ถามไปทำแม่แล้วก็เขียนชื่อ ประจำ
คันบัตรกูเบิดนี่กูสิไปเฮ็ดเองนะบ่ได้จ้างไผแล้วบัด
เออคือกันแหละจักแต่
ยากนิดเมื่อกี้
แม่นจ้างในหน้าได้ฝากมันไว้ ให้เขาเร่งให้7 มื้อ 7 มื้อได้
พี่ตามแล้วสิมาจักมื้อซะ
จากบ่คืนหนึ่งกับสองคืนนี่แหละ
แล้วมาเบิ่งหันสองคืนเนาะ
อืม
ประมาณนั้นแหละ
เราเฮ็ดบัตรค้ามือว่าคือเก่าเหรอ
อืม
ทีนี้นะแล้วก็มา
อืมนะเนาะแล้วลำไปลำไปผัดงาม
เออได้เลยไอ้ตุ้ย
ไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งนี่อย่างแบบ
ก็จ้อยๆเด้อไอ้ตุ้ย วิธีลดน้ำหนักบ่ต้องไปฟิตเนสอยู่นี่จักเดือนเนาะ
ทั้งจอยทั้งแหงทั้งดำ
แกงอ้วนเป็นตีลำหน้ากินเขาเสอ้าวอันนี้ไรเห็ดเบีย
ไปแกงหน่อไม้นี่อ้วนดี
เออเห็ดด้วยก็ลำหน้าอ้วนนะเบียดไรเดี๋ยวเหนื่อย
อีตีบก็อีตีบอ้วนนะนี่
อ้วนจะได้พี่โดอย่าพอยร้ายมาลำหน้า
เออสีน้ำซอยดอก
เดียวอัน ดำหน้าก็ยัง
แบบสิ
เอามา
อ่ะอันอยู่หันแหละ
อันนั้นมันจะเอาไปใช้กินละ
ทุกอย่างบ้านน่ะบ่
นับไปอีกอัน
บ่มีหัวหน้าให้แขกกินมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำแข็งใส่ในที่ตะโกอันเฮ้ยมันก็จะกินเย็น
ก็สิเอาใส่อยู่
เออนะ
ๆใส่กระตักปอนเท่าน้ำเลย
ดอกใจเย็น
ครับมาครับมา
โอ้ยสีกแน่
ๆ
บ่สิ
สีกทงให้มันเย็นไว้
สีกบ่
บ่
บ่สิแต่ว่าถุงยางบ่เปื้อนติถุงยางใส่น้ำแข็ง
สีกเนาะ
ถุงยางบ่ได้เปื้อน
ไปให้มันเย็นไป
น้ำเป๊ปซี่เสียจังไงซะนี่
ไปสีกวีถิ่ม
ถอกทีมลงให้หน้าเนาะเพิ่นให้หน้างาม
สีกจังไหน
นี่จะมาจับกูอาบเสือกูเพื่อนจะนอนมึงขนาด
ตามไปสีนะกูเอาปูเลยมาใส่
กูไม่อาบน้ำมึงเกือก
อะ
สีกซะยันแบบว่ามันเปื้อน
โอ้มึงเนี่ยบักซุกบี้อันนี้มาทางนี่
เอาแล้ว
บี้กะมาชิดทาง
แล้วลำไว้แล้วลำไว้อีดีเฮ้ยไอ้ต้อย
ขอโทษขออภัยขอ
บ่แก้นะอัน
งัดมาเลย
มันแม่เล่ามาปะนี่แกเด้อยันตรงมัน
มันมีอันน่ะทางในน่ะ
ไปดำมาลงมาละ
เออ
อยากเป็นขี้กระโดด
ขี้ขาดสักกระดอก
เบิดแนวเบาหรือเปล่า
เบิดละเบิดแนวขายใช่ปะ กูยังเกิดผาดเกิดหงอยยังเอาเข็มฉีดตูดมา
อยากคล้ายๆที่
อาบน้ำ
เดี๋ยวเตี้ย มาใส่หนึ่งนะก่อนนะคะ
เฮ็ดอีหยังหั่นเนี่ย
อยากยังอยู่เฮือนกูฮะ กูฉีดตูดกูอยู่คู่มือคู่มือ
เอาเข็มฉีดตูดมาอาบน้ำ
<laughs> บางอันยังหัวอีตีมันเอาแน่ฉีดตูดโยงเนี่ยมาอาบน้ำ
เว้นบ่จ๊ะ
เรียบร้อยอีกแล้ว
จักบ่จักจักอยู่แต่เอาอาบเนาะ
บ่หลังจากคลิปนี้ออกไปคนหูทั่วโลกตีเบ้ยมึงตายมึง
กูก็หูแล้วเฮ้ยมันมาเป็นตนาอายพ่อแปด
โอ้ยมาเป็นหนาอายพ่อแปด
บ่ บ่ได้นะอายพ่ออีก
หูหอดไซอายหอดหันเนาะ ก็ธรรมดาแหล้วเฮาหูอยู่แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ด
โอ้โหจักอยู่นะ
อีบาบนาเฮา
เบาสิกูนะคะเบาสิกูตอบนะ
หูอยู่แต่ว่าอยากเฮ็ดเพิ่นว่า
ที่คอยอันนั้นกะ เอาอีกแล้วเป็นยังไง
แม่แก้ตัววะว่าว่าฮะ
เตรียมแต่สิแก่โต เอานั่นน่ะบอกอียังเตรียม
เศร้าเศร้าสู้เรื่องแนวนี้ก็ยังเอามาว่าโอ้ จนเป็นตะหัวบนไดเนาะอ่า
อาจารย์บ่มีเด้อเสือในกระสอบบ่มีตัวใดเป็นตาแบบว่า จะลองหาเบิ่ง
ลงมาไม่อันลงมาไม่บอกสิบอกบ่มีบ่มีอี
เออไปสิลงไหนพ่อแม่น้องเอ้ย
จังเอาข่อยกับมือข่อยบ่มีไผเอาเนาะจังสิ
อยู่ว่าเอาอ่านเอ้ย
สิเมื่อบ่
แม่งไปใส่ซะ
แม่กูบ่ทันมากูสิ
พี่จะว่าเอาน้องเอาน้อง
เมื่อคือ
เอา
เห็นแต่บกวนอินแต่ไม่เฒ่าเอา
แล้วสิไปจังหันมื้อนี้แถมมันก็บ่มีไผเอาว่านนี่ก็บ่มีไผเอาแล้วเอาผู้เดียวแล้วมื้อ
โอ้ให้อันเมื่อเอาน้องเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
แล้วยังหา อ้าเขาใส่แฮงมาแต่เช้าได้กูแฮงขี้คร้านย่างมา
เราก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อมาอันนั้น ยังว่า มาอันนั้นพวกเพิ่นมา ถามความรู้สึกไปนอนโรงแรมที่ว่าดูดาหาดาวดูดามาเห่าเฮ <laughs> เฮ็ดแต่แนวให้โลกจำอีดี แนวว่าพอเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะ
สางตำนานนะติ
ไปไทยนี่ กูสิถ่ายไปทุกตอน ให้คนเห็นนำจังสิบ่มีเรื่องเล่าโอ้